สวัสดีครับผมปะอาร์คซิงเกมนะฮะและเราก็อยู่กันในเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นะฮะในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Hypixel นะฮะ อืมโอเคเอ้ยพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเว้ย นี่แปลกๆนะฮะ อืม มาเล่นๆกันก็มาเล่นกันดีกว่านะ นี่ผมอัดต่อเนื่องเลยเนี่ย อืม อัดจากเมื่อกี้นะฮะ ที่หนึ่งชั่วโมงเต็ม อืม เอาสักกูบรรลุเลย สมมติว่าเกมมันพื้นที่กว้างแล้ว map มันไม่ค่อยจะ regenerate ให้นะฮะ อืม มา มาเล่น SkyWars ดีกว่า มาแล้วสิบเอ็ดแล้วคนละเหลืออีกหนึ่งคน สิบห้าวินะฮะ รออีกสิบห้าวิ แล้วคุณจะพบกับความจันไรในตัวกู เอ้ย ไม่ใช่นะฮะ อืม อัดไปได้แล้ว <laughs> หนึ่งนาที เออ ดีใจเธอไม่มี อืม เข้ามาแล้ว ผมสงสัยยังว่าถ้าผมขุดกระจกนี่จะเป็นยังไง ไม่ทัน นี่นะผมมาในตอนกลางคืนเหรอ แหม มาตอนเช้าหน่อยก็ไม่ได้ขนาดคลิปที่แล้วยังมาเช้าเลย เช้าฝุดๆ ใจผมว่าเช้าฝุดๆอ่ะ ไม่ใช่มุกนะแต่เป็นมุก ถึงจะเป็นมุกก็เป็นมุกที่ห่วยซะไม่มี ตอนนี้จัดของให้ตัวเองก่อนนะฮะ ดาบเฮ้ย ดาบ นี่ เฮ้ย เรื่องของอยู่นี่ จริงก็นี่แหละ ก็น่าจะเป็นที่ใช้ของที่จำเป็นในการทำอะไร หรือเปล่านะ ถ้าใช้ก็ เอ่อ คอมเมนต์ใต้ข้างล่างใต้ล่าง เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยใครวะ โอ้ยใคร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  คนตีผม แต่ผมเลือดไม่ลดอ่ะ อย่างงงอ่ะ damage เท่าไหร่วะ ดู damage ได้ไหม เดี๋ยวได้มันดูไม่ได้นะ เฮ้ย เรารีบตรงดิ่งไปตรงกลางเลยดีกว่าไหม เป็นความคิดที่ดีนะฮะ เอานะ เอาเสือกบินได้สัตว์ อืมไม่น่าเถิบเข้าไปใกล้เลยผมน่าจะดูข้างหลังไว้ให้ดี เราไม่ยอมฮะ อัดคุ้งโอ้โนคุณแพ้แล้ว ขออภัยเป็นอย่างสูงฮะ ต้องรอเราจึงรอ นี่เราจะเล่น Survival นะฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ อย่างจุใจ จุใจ อย่างจุจิ จุกจิกนะฮะ จุกจิก อย่างว่าจิกใจนะ จริงใจนะ ไม่ใช่ กูงงนี่กูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย อืม ถ้าคนทางบ้านฟังเข้าใจ ก็ว่าแปลกอะ แปลกแล้ว ถ้าคนทางบ้านฟังเข้าใจ เอ้า อืม ไม่บอกกูสักคำ แหม เอ้าลงมาสิ เฮ้ยดีแล้ว เปิดแล้ว อืม เพื่อนผมก็ยังอยู่งงอยู่ ว่าทำไมพื้นที่ตรงนี้มันหายไป นี่มีกางเกงกับบล็อกให้ เออ ดีซะไม่มีนะ ความแรงสูงธรรมดานะ แค่นี้ก็โอเคเหลือหลายแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ดาบเหล็กเว้ย โคตรดีใจอะ Happy very good Thank you very much นะ เออ อืม ขอทำการใส่ชุดก่อนเลยนะ การจัดของประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองมาโชว์เขาดิ ผมอยากรู้ว่าไอ้กล่องมึงไปไหน ว่าเป็นใครฮะ คือ ดู ว่าเป็นใครฮะ กูดาบเหล็กนะเว้ย เฮ้ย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 สู้สู้กับใคร สู้กับใครอยู่ครับ ผมกำลังสู้กับอัดคุงอยู่นะ อัดคุงนะ อัดคุงนะ เฮ้ย กูฆ่ามันได้แล้วกูก็ตกมาตาย มันคืออะไร แม่งแม่ง ขออภัยในคำหยาบ อืม คนนี้สิคนใจหล่อ รู้ว่าผิดก็ขอโทษนะ ถ้ากูไม่ขอโทษนี่กูใจบาปหนา <laughs> ขนาดนั้นเลย โอ้ ทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่อะ นี่กูว่างขนาดนั้นเลยเหรอ ตอบ ตอบตรงนะฮะ ผมว่างซะไม่มี ตอนนี้เราต้องรอนะฮะ เราต้องรอสี่วิ สาม สอง และหนึ่ง จู้ อ้าวโถ ทีนี้ไปโหลดลงตรงนู้นเลย งง นิดหน่อย นิดหน่อยเว้ย เฮ้ย มีแอปเปิลเว้ย มี happy happy เมื่อกี้ happy กว่าอีก นั้นโดนมันฆ่าตัวตาย เนี่ยผมนี่น่าสมเพช มีของดีมาหลายครั้ง ผมก็ทำให้ชิบหายทั้งหลายครั้ง ทุกครั้งเลย ไม่ใช่ทั้งหลายครั้ง ทุกครั้งเลย ขอทำการใส่ชุดเกราะสักแป๊บนึงนะ ตอนนี้ขอถือของก่อนนะฮะ สโนว์บอล ไม่รู้ผมจะเอา pickaxe ไปทำเพื่ออะไร อันนี้เก็บแล้วใช่ไหม อืม โอเค ตอนนี้ ตรงกลางเหรอ การที่เราจะไปตรงกลางได้เราต้องทำตรงนี้ก่อน โอ้ย ใครวะ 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 ใครวะตีผม เออ ใครวะ ใครวะ โอ้ย ผมนี่ทำไมมันเลื่อนช้าจริงๆไอ้หน้าจอเนี่ย หน้าจอผมมันฝืดฮะ ต้องขออภัยด้วย ผมจะปรับการเร่งหน้าจอ มีเร่งหน้าจอไหม แต่ว่าหันปุ๊บติดปั๊บเนี่ย อยากรู้จริงๆไง ตอนนี้อีกห้าสิบสี่ผมเตรียมการแข่งขัน หนึ่งนะฮะ อ่า นะฮะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะ อืม อืมโถ แอกหาย pickaxe หายนี่ใจไม่ดีนะฮะ ใจไม่ดีทันที ที่พี่แกหาย โอ้ happy happy very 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 ไม่ใช่ very very คืออะไร very คืออะไรยังไม่รู้เนี่ย อืม very very good อืม อันนี้บล็อกนะ เราต้องจัดเตรียมของกันให้ดีก่อนที่เราจะ ไปจู่โจมพวกมันนะ เอ้ย คิดว่ามึงถืออะไรฮะ ดาบเหล็กเลยนะเฟ้ย เสียวข้างหลังเลยมันตีผมตายเลย ไอ้ธนู อาเธอร์ อาเธอร์ เนี่ย หันครั้งนะ เฮ้ย ยังไม่มีเว้ย มีอะไร โอ้ ไม่มีเลย โอ้ ดีใจ โอ้โห กูกระโดด กระโดดไปเลยได้ ไม่กระโดด ไม่เหลืออะไรให้กูเลย ใครวะ เข้า เข้ามาสิ เข้ามาสิ ดาบเหล็กเนี่ย เข้ามาสิ ไอ้สัตว์เอ้ย แดกก่อนเลย เอ้า ไม่ มีดาบเหล็ก ขอแดกก่อนไม่ได้เหรอ ไม่ยอมให้กูแดกอีก อือหือ เดี๋ยวมึงได้ไปลงนรกแน่ โอ้ เจ้าเว้ย เซ็งว่ะ เซ็งเซ็งเซ็งยังเห็นได้ชัด ชัด ชัดมาก คือ อืม วันนี้เราจะเล่น Survival Game อย่างเดียวนะฮะ นี่ผมมาโชว์กาก ผมมาโชว์กากกันเนี่ย โชว์กาก คุณต้องเข้าใจผมมาโชว์กาก ผมได้เล่น Hypixel ก็ไม่บ่อยนักนะฮะ อันนี้ผมมาโชว์กากเฉยๆนะ คุณต้องเข้าใจผมมาโชว์กาก อันนี้อะไรที่เราจะเข้าไปไม่ได้นอกจาก Hypixel นะฮะ อันนี้เรามาโชว์กากแต่เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่ Survival Game เว้ย นี่ออกก่อน เออ โอ้ ทำแหลกออกแล้วทำแหลก แหลกแล้วก็ออกก่อน เออ เข้าใหม่ เข้าใหม่แล้วก็หลุด อ่าอยากจะบ้าตาย แหมไอ้สัตว์จะซัดมันจริงๆเลย เซ็งแล้วครับ เซ็งแล้วครับ ตอนนี้ ไม่ทำตูดเลยเลย นี่ผมมาโชว์กากหรือโชว์เก่งฮะ โชว์เก่งหรือโชว์กากฮะ โอ้ย เซ็งเปียดนะฮะ เซ็งเปียด นี่ทางนี้ทางนี้นี่ลืมมาลืม ขออภัยเป็นอย่างสูง ต้องมันเล่นนี่ อืม Skywall เก้าคนแล้ว สิบสองคนแล้วรออีกสิบห้าวินะฮะ สิบสองคนปุ๊บเราก็จะต้องรออีกสิบห้าวินะฮะ เพื่อให้มานะ เพื่อให้มัน เพราะว่าเตรียมตัวก่อนรบศึก ศึกหนัก เอา เอา ไม่ กูก็ลอย เขาก็ลอย เอา ทุกทีพิกแอคจะหายจากมือ กูต้องไปหาที่ช่องเก็บของ อืม ก็โอเคนะ ในตอนนี้นะฮะ อืม ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะ สำหรับตอนนี้นะ นี่ นี่ เจอของเต็มเลย กรู นี่นะฮะ เจอแอปเปิลทองนะ เอ้ย ไม่ใช่แอปเปิลทอง แอปเปิลธรรมดา แอปเปิลทอง ถ้าป่านนี้กูเจอนะ คงโคตรแห่งความโชคดีอะเนี่ย ตอนนี้นะผม อยากถามว่า อยากถามว่า ผมเสียวคนข้างหลังผมอะ มันจะมาสอยหลังผมอะ เหมือนคราวที่แล้วหรือพักที่แล้วเนี่ยนะ ไม่พักที่แล้ว ทุกครั้งเลย มาสอยตูดผม มีอะไรให้มั่งเอ่ย อย่าบอกแล้วไม่มีตูดอะไรให้เลยอะ นั่นไงว่าแล้ว อ๋อได้แล้ว อย่าบอก อือหือ ไม่มีตูดอะไรเลย อืมเอาเอาเอา เอาเอาตอนนี้นะฮะเออตอนนี้นะฮะ ได้ทำความเฮงซวยมาฮะมาสู่มาสู่เนื้อมึงสู่ตัวมึงแล้วนะฮะอืมเอาเอาโถ ผมกดไม่ได้อ่ะมันคือเรื่องแย่ ผมตีมันแล้วนะแต่มันไม่ได้นะฮะอันนี้ผมขอค้าน ขอค้านขอค้าน ผมตีไม่ได้ มันคืออะไร เนี่ยผมปรับไอ้นี่แป๊บนึง มันไม่ค่อยชอบอ่ะ กระโดดกระโดดปรับตรงไหนวะ ปรับมั่วกัน speech ปรับกลับเหมือนเดิมนะฮะ ปรับเสร็จแล้วเอ้ย ไม่ทัน อืมนะฮะอืมตอนนี้นะแล้วก็ กลับสู่จุดหมายปลายทางเหมือนเดิมซึ่งผมหากล่องใบแรกที่อยู่ข้างบนอยู่ อ่ะนั่นไง อืมโถโคตรดีใจตอนนี้ รองเท้าฟาดหน้าเว้ย จับอ่ะ อืมก็โอเคแล้วมั้ง อ้าวโถ นี่กูได้เป็นอาเธอร์แล้วเหรอ อืมเป็นอาเธอร์ที่เฮงซวยมั้ง หรืออาจจะ ไม่ก็ได้นะ เดี๋ยวบอกดูว่ามีอะไร เอาแล้วจะให้ผมขึ้นมายังไงเนี่ย แหมกูสาขึ้นมาตรงนี้ดู บอกว่าให้ต่อบล็อกขึ้นไปนะ ตัดริบบิ้นเลย อืม ลงมาข้างล่างเนี่ย จะคิดยังไงอ้าว ถ้าใครมีวิธีขึ้นแบบดีๆนะฮะก็บอกบอกผมด้วยนะผมไม่รู้ไม่ทราบจริงๆนะฮะ อืมอันนี้กูมาโชว์กากเฉยๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะ อืม ต้องรอรออะไรรอทำแปะอะไรฮะ มีสามบล็อกอืม จะไปถึงสุดขอบโลก อ่ะกูเอ้ยใครอยู่ข้างล่างวะ อืม มึงคิดทำอะไรของกู มีคนอยู่ข้างล่างนะฮะ มันเฮียมากเลย ซึ่งผมตูดมาก เออเอาเอาจะตีกู เอ้า ผมตีมันไม่ได้ จะขุดไปเพื่ออะไรวะเนี่ย ผมมาโชว์กากเฉยๆนะฮะ ไม่ต้องด่าอะไรผมมากนะ ผม ผมรู้แล้วว่าผมมัน อัลติเมท อัลติเมทกากนะฮะ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษเป็นอย่างสูงนะฮะ มาทางกระดึบอยู่ ไม่ไม่ใช่อันนี้เว้ย กดผิดนะฮะ โถ หนักกว่าเดิมอีกกู อืม เฮ้ย ได้ดาบแล้วเว้ย ธนูหกอันกับคันธนูแล้วก็นี่ เออ ก็ยังหน้าตาดีอยู่พอสมควรนะ แล้วเราก็ต้องลงไปข้างล่างอีกแล้วนะ ซึ่งผมก็หาทางขึ้นไม่ได้อีกเช่นเคยนะ มีแปดอันก็ฮะ ก็เหมือนเดิมที่เรามาครั้งแรกนะ อยากรู้ว่าทำไมกูกดรองเท้าไม่ขึ้น อืม ขอทำการใส่เลยเป็นอย่างแรกนะฮะ อืม หืม เอ๊ะผมชื่อ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใคร คิดว่าผมจะโดดถึงไหม ไม่อะ ยังไงดาบไม้เราก็ต่อกรอะไรกับเขาไม่ได้อยู่ดี ได้ของด้วย อืม มีความเฮงเฮงซวยไปอย่างมากนะ เอ้ย ร่วงแล้วเว้ย อืม รีบหลบเลย รีบหลบเลย เอาไปกินสิ เอาไปกิน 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 คือว่าทำไมผมยิงเข้า เอาไปกิน เอาไปกินสัตว์ คิดจะเล่นตูดกูเหรอ มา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  เดี๋ยวเฮียจัดให้มา ลงไปข้างล่างสินะ แม่ ไม่ต้องห่วง แอปเปิลเค้กได้สัก อืมมา โนแล บล็อกตอนนี้โนแล ทำอะไรกับเขาได้วะเนี่ย ต้องเก็บไว้ที่เดิมเก็บปืนนะเก็บปืนแล้วเอ้ยโอ้ยดอ ชิบหายอีกแล้ว มาโชว์กากให้เขาดูอีกแล้วท่านผู้ชมดู นี่คือความกากสุดเยี่ยม โอ้ยท่านผู้ชมนะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรนะ ก็เพราะผมไม่มีอะไรให้พูดนั่นเองนะคือยอมรับว่ากากนะแต่ตอนนี้นะฮะเหลืออีกห้านาทีนะสามสองหนึ่งตูมนะฮะอืมมหาวิบัติสงครามขนาดไหนเออเราเจาะไปแล้วลงได้ไหม เอ้าโถ ของอันนี้หายเลย อยากรู้จังว่าเขาให้ pickaxe เรามาเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะ pickaxe เรามาขุดได้เปล่า อย่างนี้ไม่ค่อยดีเลย เฮ้ย lucky เว้ย ต้องจัดเตรียมของตัวเองนะ เรียบร้อยนะ เอาให้เรียบเลย โอ้ยเอ้ยยิงสิ โดนยัง โดนสิ โอ้ เอาโดนสิ <laughs> เอ้ยตกเลยตกตายเลย ตอนนี้นะก็ต้องนั่งรอตัวต่อไปนะความเอ้า อ๋อ อืมเอา ผมลืมไปนะ มันอยู่คนละฝั่งกับผม มันอยู่คนละฝั่งกับอีกคน คนเมื่อกี้เนี่ยนะ เอ้ยดับเลย ตอนนี้กูอืมล่วงเลย ผมถ้าเป็นในคอมนะผมว่านะมันจะ อืมโอ้ยแหลกเลย ผมว่านะฮะถ้าเป็นในคอมมันจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยอย่างเยอะ คนมีเจ้าเคย ตอนนี้มาโชว์กากให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ดีใจซะไม่มีตอนนี้อ่ะ ตอนนี้ผมก็รอมัน regenerate ไม่ใช่นะฮะ อืมปิดเลยดีกว่า ติดไหมผ่านไปกี่นาทีแล้ว เอ่ออีกสิบนาทีนะฮะ เออ ตอนนี้ผมแชทติดติดกันเป็นเวลานานแล้วนะฮะจนผมจะเบื่อ โอ้ยนะ เออ ท่านใดที่คิดว่าผมกากนะฮะกรุณาอย่าอย่าคอมเมนต์มานะฮะ ผมไม่ค่อยชอบอะไร ถึงอย่างนั้นผมก็กากจริงๆอะผมยอมรับผมยอมรับแล้วอย่าเพิ่งซ้ำอย่ามาซ้ำเติมกันอีกเลย อย่ามาซ้ำเติมกันอีกเลย อย่ามาจองเวรกันเลย ยี่สิบนาทีแล้วกันนะ โอ้ยเดี๋ยวผมเล่นอีกตาสุดท้ายแค่นั้นแหละ หยุดเลย หยุด stop every it's a move every every day มีตูดเลยนะ อ้าวเข้ามาแล้วเหรอ เอ้าจะอะไรของมันเนี่ย ไม่ใช่ อ่าท่านนี่จะเป็นเซิร์ฟชี้ชะตานะฮะ อยากได้ชุดเหล็กจัง ของเหล็กๆเนี่ยจะดีกว่าของโซ่นะฮะ ตอนนี้นะฮะก็ อืมทำการเก็บของให้หมดนะฮะ เฮ้ย ขวานเพชรเอ้ย เอ้ยไม่ใช่ขวานเพชรขวานเหล็กนะผมพูดผิดนะ ทำไมตกใจกันไปใหญ่นะ เฮ้ยคุณเจอขวานเพชรแล้วเหรอมีขวานเพชรในเกมด้วยเหรอ อืมว่าโปรอีก อืมโกงอะไรประมาณนี้ อืมอ่า เอาสิ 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 อืม นี่โหดน็อกเหมือนกันนะ เจ็บนะเฟย ไม่โดนสักนัดเลย อ๋อยัง เนาะธนูหมดแล้ว ให้ตายสิ อืมต้องเติมพลังให้เต็มไว้ก่อนนะฮะ มันเพิ่มทีละสองหัวใจเหรอโอ้พระเจ้าจอร์จ แหม ผมต้องการลูกธนูมาก เพื่อไปหาที่ไหนเนี่ยผมดันไปทำศัตรูกับไอ้นี่เอาไว้ ศัตรูพืชกับศัตรูผัก โอ้ไม่รู้จังข้างหลังนี้มันเป็นสัญลักษณ์อะไร Hypixel เหรอ สัญลักษณ์นี้ สัญลักษณ์นี้ดีกว่าสัญลักษณ์เพชรเนี่ย โอ้นาดนาดอีกแล้ว เออ การผสมยานะฮะ อืม ขอ จบเลยดีกว่านะ งั้นผมจะขอปิดรายการเลยแล้วกันนะฮะ อืม อ่ะนะฮะ ผมก็ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืม subscribe กับคนละทีจะหน้าตาดีกันทุกคนนะฮะ อย่าลืม นี่ Hypixel ยังรอจะไม่เขียนว่า Hypixel ดีจะน่าจะมันกว่า อ่ะผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงวะ